ไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เกม Roblox นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิด ประตู Marina ชั้น 4 กันนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะว่าอัปเดตมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งทำเสร็จครับผมว่าผมไปทำเบสเจ้านี่มานะครับผมเบส Heaven Rot นะครับ ชั้นแรก Magma Leviathan ชั้นที่2 Frozen Leviathan ที่3 Cloud Angel Fish มั้งน่าใช่แหละครับ โอเค ทั้งหมดนี้เนี่ยผมใช้เวลาตกเป็น ชาติกว่าจะได้นะครับผมโดยเฉพาะตัวแรกเนี่ยแหละ ใช้เวลานานมากนะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย ผมใช้คืนอโรล่าทั้งหมด 8 คืนกว่าจะได้มันมานะครับผม เนาะ จนกระทั่งเนี่ยอัปเดต รองเท้ามาแล้วเนี่ยผมยังไม่ทำรองเท้าเลยเนี่ยครับ โอเค ตอนนี้ถึงแล้วเรียบร้อย นี่ Marina ชั้น 4 อู้ว้าว ดูสวยมากเลยนะครับผมแล้วทำไมเขาเรืองแสงอะ นี่เราถึงแล้วนะครับผมยังสวยเลย สวยมากๆเลยนะครับผมคริสตัลเรืองแสง ซึ่งด้วยความโง่ของผมนะครับผมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาครับ อ้าว ปะลงไปอีกรอบนึง ตอนนี้เนี่ย ผม ขึ้นมาถึง เอ๊ะ ต้องลงดิ ผมลงมาถึง Marina ชั้น 4ไหม <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ต้องระวังหน่อยแล้วครับ จมน้ำตายเหมือนรอบที่แล้วไม่ได้แล้วนะครับ รอบที่แล้วลืมดู ไอ้นี่ ลืมดูออกซิเจนนะครับใส่ถังออกซิเจน ไปด้วยเลยดีกว่า อันนี้อะไรกับสู่ผิวดินไม่เอา อันนี้อะไร อ๋อ มันคือที่เอาไว้ set spawn นะครับ งั้นก็เซตเลยดีกว่า ผมจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป ล้อเล่นล้อเล่น ก็ไม่น่าจะตลอดไปหรอก แต่ตอนนี้เราต้องหาที่ที่เราจะ เอา3ตัวนี้ไปใส่ก่อนนะครับ ผมเดาว่ามันเป็นรูนี้นะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย รูนี้ใช่ไหม เหมือนจะใช่นะ เอ๊ะ หรือไม่ใช่ ใช่แหละ ใช่แหละ ไม่งั้นเขาจะทำรูไว้ทำไมเนาะ ใครเขาจะออบบี้ไปล่ะ ไม่มี ใครเขาจะออบบี้ไปเนาะ ปึ๊บ โอเค นั่นแหละ เป็นสูตรลับนะครับผมเอาไปใช้กันได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยาก obby นะครับ ฟื้น มาแล้วนะครับผมข้างหน้านี้คือประตู สู่ ชั้น4ของจริงนะครับผมโอเค อันนี้ของชั้น1นะครับผมแมกมาเลเวนทานอันนี้ของชั้นที่3นะครับผม Cloud Angel Fish นะครับผมอันที่3 Leviathan Frozen Leviathan นะครับผม งั้นผมจะเริ่มใส่จากชั้นแรกไปก่อนเลย นะครับ Magma Leviathan ใส่เข้าไปแล้วก็ Leviathan แช่แข็งใส่เข้าไปแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย เปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ บ๊ายบายสัตว์ตัวนี้เราหามาอย่างยากลำบากนะครับ มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่า นะ โอเค ผมสงสัย คือ มันมีจุด save ไหม ในแบบตรงเนี้ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมในตรงเนี้ยมันมีจุด save ไหม นะครับ โอเคอันนี้แบบ15ล้านนะครับ ต้อง เก็บ 100% ห้อง boss ก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมตรงนี้เป็นแกนแก้ไข นะครับผมมันจะมีเวลาขึ้นบอกไหม คือเราต้องเลื่อนอ๋อนี่ไง มีเวลาให้1ที เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะเป็นสีเขียวนะครับ อ้าวทำไมมันไม่สีเขียวสักอันเลยโอเค มาต่อเรื่อยๆโอเคอันสุดท้ายอันสุดท้าย โอเคอันสุดท้ายคือไม่ต้องขยับเลยนะครับผม เรียบร้อยประตูเปิดแล้วประตูสู่ห้องบอสนะครับผม เช้าพอดีเลย ลงไปโลด เหมือนว่าเราต้องสู้กับบอสก่อนนะครับผมประตูถึงจะเปิดขึ้นนะครับ แล้วมันสู้ไงวะ2 1เปิดเรียบร้อย เข้ามาแล้วครับ ประตูสู่ห้องบอส สวัสดีครับใครอยู่ไหม เฮ้ย1 2 3 4 4หัวนะครับผมไฮด้า4หัว ไม่ใช่ไฮด้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตัวกลมๆคืออะไรอ่ะ คือสู้กับบอสชิ้นส่วนอาวุธโบราณคือเราต้องหา ชิ้นส่วนอาวุธโบราณโอ้โห โอเคเหมือนเราต้องหา3อย่างนี้นะครับผม แล้วมันไปไงเนี่ย ผมจะไม่ตายใช่ไหม โอ้เกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวมันไปไงก่อนเฮ้ย ฮัลโหล มันไปไงครับ เดี๋ยวผมไม่รู้ไปไง งานเข้า อ๋อ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วจะขึ้นยังไงอะ เอาอันนี้ออก โหโอ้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 เลือดแดงแล้ว เลือดแดงแล้ว เลือดแดงแล้ว เลือดแดง เลือดแดง โอ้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 จะตาย จะตาย จะตาย ปึ๊บ โอเค โอเค แล้วก็มาทางนี้มั้ง แล้วก็ต่อไปด้วยทางนี้ ป่ะ ใช่ไหม ฟึบ ไม่รู้แต่ผมไปเอาลูกศรก่อนแล้วกัน เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเร็ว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 เก็บ โอเค ได้มาแล้ว โอเค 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 ปุ๊บ แล้วก็ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ได้มาแล้วครับผมอันแรกนะครับ มาทางนี้ ฟึบ อันนี้เหมือนจะเป็นฐานนะครับผม เออ จริงด้วยฐาน ฟึบ โอเค โอเค เหลือ7 นาที โอ้ยเอาออกหน่อย เอาออก โอเค โอเค ตอนกลับไงเอ่ย ได้แล้ว ได้มาแล้วไงต่อ เดี๋ยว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 ได้มาแล้วไงต่อ ได้แล้วไงต่อ ตรงนู้นป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอ้เกือบเกือบ โอเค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 ใช่แหละใช่แหละใช่แหละใช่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  ยังไงยังไงยังไง อันนี้เอาเก็บ เข้ามา ฟึบโอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนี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 โอ้โหย เอาใหม่เอาใหม่เอาใส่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  ใส่ใส่เร็ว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 หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีเข้ามาดิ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  เออนั่นแหละ ไปรถไปรถไปรถเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ฟึบมาแล้วมันมาแล้ว โป้งโอเคทัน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  เร็ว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  ใส่ใส่เข้าไปโป้งเรียบร้อย นี่มาดิ อ้าวนี่ อ้าว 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 มา เรวทานแฟงมาเลย ซื้อมาแล้วครับผมเรวทานแฟงล็อต นี่ความเร็วการรอด70โชค180การควบคุม 0.1 ยืดหยุ่น 5 น้ำหนัก infinity นะครับผม เรียบร้อยเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วสำหรับห้อง boss นะครับผม ก็เป็นการปลดล็อกได้แบบงงๆนะครับผมยังไม่ทันยิงใส่ scylla เลยนะครับผมมันก็หนีไปซะแล้วนะครับ ก็โอเคครับผมถือว่าเป็นการปลดล็อกทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับ Marina นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายใครที่มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ